เรื่องที่กังวลเกิดขึ้นจนได้ เปิดภาพบรรยากาศหมากคิมฉลองวิวาห์ชุ่มฉ่ำกลางสายฝนในอิตาลี วันนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วค่ะสำหรับคู่พระนางหมากและคิมเบอร์ลี่ที่ทั้งคู่จะจัดพิธีวิวาห์สุดโรแมนติกที่ประเทศอิตาลีโดยทั้งสองคนได้ทุ่มเททั้งกายและใจเพื่อเนรมิตให้งานวิวาห์ออกมาอย่างดีที่สุดท่ามกลางความยินดีจากคนบันเทิงและแฟนๆทั่วประเทศล่าสุดค่ะ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหล่าเพื่อนๆคนสนิทรวมไปถึงครอบครัวได้มีการทยอยปล่อยภาพบรรยากาศภายในงานของหมากและคิมโดยภาพที่ปล่อยออกมานั้นเป็นภาพคล้ายๆพิธีซ้อมก่อนงานจริงค่ะและได้มีการนัดรวมตัวแขกที่มาเจอกันและรับประทานอาหารแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันในบริเวณโต๊ะกลางแจ้งที่ถูกจัดเตรียมไว้โดยทั้งสาวคิมได้ใส่ชุดเดรสสีเนื้อปักลายดอกส่วนทางหนุ่มหมากก็แต่งตัวกึ่งทางการด้วยชุดสูทหล่อโดยบรรยากาศนั้นโดยรอบแอบมีฝนพรำมาเบาๆค่ะสร้างความชุ่มฉ่ำได้เล็กน้อยเนื่องจากมีเพื่อนสนิทในวงการหลายๆคนอย่างเช่นยาย่าณเดชน์มากกี้โบเบญจวรรณก็ได้เดินทางไปร่วมงานสำคัญของเพื่อนในครั้งนี้ด้วยซึ่งพิธีจริงจะหวานขนาดไหนก็ต้องอดใจรอกันอีกนิดค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ